มาแล้วลมหนาวความแห้งแล้งมาเยือน หนาวจ้ะพี่น้องหนาแล้งจ้ะพี่น้อง วันนี้ดูตะโกตอใหญ่นะคะ ก็เสียงลมมือมือ ตอใหญ่คักค่ะพี่น้องตอนี้เนาะความยาวเดี๋ยววัดให้ดูนะคะ นางนอนใหญ่นะคะมีเส้นราก สวยนะคะไม้ตอนี้นะเขาก็ไม่อยากเคลียร์นะคะ เราไม่อยากจะเคลียร์ ปกดินคุ้มดินไว้ ลำต้นติดสมบูรณ์นะคะ ตอดำ ธรรมชาตินะคะนี่ดำธรรมชาติค่ะพี่น้อง ไม่ได้ทามะเกลือนะคะ ตอใหญ่ตอยาวค่ะความกว้างของตุ้มเดี๋ยววัดให้ดูเนาะ ห้าสิบเซนนะคะความกว้างของตุ้มเนาะ เห็ดแบบทุลักทุเลพี่น้อง ความกว้างนะคะห้าสิบเซน นะคะ ความยาวของตุ้มประมาณเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเซน ต้นนี้ใส่ตู้ไปรษณีย์ได้นะคะพอดี นี่ความยาวเก้าสิบห้าเซน ใส่ตู้ไปรษณีย์ได้พอดีจ้ะพี่น้อง ไม้ติดดีแล้วติดสมบูรณ์แล้วนะคะกิ่งใหญ่แล้วนะคะ ใช้ลวดดึงนะคะใช้ลวดเอี้ยวนะคะ ตัดเอี้ยวธรรมดาค่ะพี่น้องดูตอของเขานะใบมันขึ้นแล้วมันก็จะดูตอยากหน่อย โลมต้นทรงตอ เราเลี้ยงกลิ่นขึ้นมามันมีจะมีอยู่สองยอดสามยอดนะ นี่ยอดหนึ่งแล้วก็นี่ยอดหนึ่ง นะคะแล้วก็ตรงนั้น ตรงนี้อีกยอดหนึ่ง เฮ็ดแบบทุลักทุเลมากเลยพี่น้อง เข่าท้ายฟังนี่ก็บ่ได้ค่ะพี่น้องมันติดเสา <laughs> ติดเสาแล้วก็ติดตะกร้าต้นไม้นะคะ ขยับก็ไม่ได้นะคะ ลองเบิ่งจังสี่เอา ตอใหญ่นะคะนางนอนนะคะ เจ็ดพันห้าร้อยบาทนี่รวมส่ง เหมาตู้ไปรษณีย์นะคะ ว่าสีห้องจะเป็นหมื่นผุนแล้วพี่น้องเลย <laughs> ไม่ค่าบกล้าห้องกันเลย ว่าไม้มันติดดีแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ไม่ไม่รับประกันนะคะ เพราะไม้มันติดแล้วนะคะ รับประกันก็ประมาณไม่ไม่เคลมนะคะไม่มีเคลมนะเพราะไม้ลักษณะมันต่างกันนะคะนอกจากว่าจะสั่งรอบหลัง นะคะ อาจจะสั่งรอบต่อไปเราก็จะ มีส่วนลดให้ประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าจะเคลมให้เคลมไม้เราไม่เคลมนะคะ ไม้ต้นนี้ไม่มีเคลมนะ เพียงแต่สั่งรอบหลังสั่งรอบต่อไปก็มีส่วนลดให้แค่นั้นเองนะคะ ไม้ไม่ตายชัวร์นะ ตอใหญ่นะคะ เลี้ยงมาจน รอดชัวร์นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตอนี่ก็งามค่ะพี่น้องแต่ตอไม่ใหญ่เหมือนตอนนั้นแต่มีลักษณะพิเศษคือ ใบด่างใบใบ ใบเผือกนะคะ เขาดึงใบเขาออกค่ะพี่น้องเนาะ นี่รอยดึงใบออกตัดใบออกนะคะ กำลังต่อยอดกับพี่น้องเนาะ ไม้พวกนี้โดนแดด กล้องโฟกัส โดนแดด ต่อยอด ต่อยอดก็จะออกเป็นด่างๆหน่อยนะคะ ตะโกนะคะเผือกด่าง นี่กำลังแตกอีกกิ่งนี่บ่แน่อาจจะเผือก นี่เห็นป่ะ อาจจะเผือกอีกนะคะ ที่เราตัดออกนะแต่ข้างล่างนี่ไม่เผือก ตัวนี้ไม่เผือก แต่ตัวนี้เห็นเป็นยอดแดงๆเดี๋ยว คอยดูนะคะว่ามันจะเผือกไหม ถ้าเผือกนี่สวยเลย <laughs> มีหมูมีพวก นะคะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์กับพี่น้องนี่นะนางนอนของเรานะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมส่ง นางนอนใหญ่ค่ะพี่น้อง ต่อใหญ่ค่ะ ต่อใหญ่ๆนะคะนี่นะ ความสูงห้าสิบเซนนะคะถึงยอดนะที่เราดัดไว้นะ สวยนะ วัดจากตรงนี้นะถึงยอดนะเนี่ยนะ วัดจากตรงนี้นะคะ นี่กิ่งยอดเนี่ย เราทำ นี่เราเลี้ยงขึ้นไปแล้วก็ดัดเสริมขึ้นไปเป็นห้าสิบเซนนะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้นับรวมตัวนี้นะ ตรงโคนเขานะ ไม่ได้รับไม่ได้วัด ถึงตรงนี้นะถ้าถึงตรงนี้ก็จะประมาณสักหกสิบห้า หกสิบกว่าๆประมาณนั้นแหละ มันก็ดูพอดีอยู่มันก็รับกันพอดีอยู่นะคะ แล้วพอกันไม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะคะ เหมาตู้ไปรษณีย์นะคะส่งทั่วไทยนะคะ ต่างประเทศค่อยว่ากัน <laughs> ต่างประเทศมันก็จะยากหน่อย ส่งไปรษณีย์นะคะเฉพาะในประเทศไทยนะคะ